สวัสดีครับผมติดเต๋าวันนี้นะฮะจะพามาชมเบื้องหลังการถ่ายทำ MV เพลงใหม่ของพี่เต๋านะครับชื่อเพลงว่าทำไมไม่ห้าม วันนี้เราก็ออกมาถ่ายสถานที่ก็คือตลาดนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายในตลาดครับเราไปถ่ายในร้านหนังสือการ์ตูนงงกันสิว่าตลาดมีร้านหนังสือการ์ตูนด้วยเหรอสมัยนี้มีครับอันนี้เป็นร้านหนังสือการ์ตูนที่รับเช่าจริงๆแต่ว่าเราก็มา set prop set อะไรเรียบร้อยใหม่หมดเลยเพื่อจะมาถ่ายทำนะครับวันนี้ก็จะมีพระเอก MV นางเอก MV นะครับแล้วก็ผมเป็นแขกรับเชิญนะฮะก็จะเป็น MV ตัวแรกนะครับที่ไม่ได้เล่นเองนะครับผมเราจะให้คนอื่นมาเล่นแล้วนะครับก็จะมีน้องพันช์นางเอกนะครับผมแล้วก็พระเอกน้องพอพายเหมือนกันนะครับผมให้ทายนะครับชื่ออะไรชื่อพัดครับผมนะ ก็น่าจะคุ้นๆหน้ากันอยู่นะครับเรื่องราวก็จะเป็นเกี่ยวกับความรักที่เกิดขึ้นในร้านหนังสือเราเป็นเจ้าของร้านหนังสือเนี่ยเดี๋ยวซีนนี้เราจะถ่ายกันแล้วเดี๋ยวน้องเข้ามาถ่ายในเช้าแล้วนะครับพี่เต๋าเข้ามาซีนตอนเที่ยงๆพอดีเดี๋ยวตามไปดูครับ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กับพระเอกนางเอก MV นะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อพัดครับผม
ชื่อพันธุ์ค่ะ
พัดกับพันช์นะครับชื่อเผาครับ <laughs> สามพอนี่รับบทเป็นอะไรฮะ
เป็นกรครับผม
ฟ้าค่ะ ในเรื่องเป็นเด็กม.6
แล้วก็ล่ะครับ
ลูกน้องพี่เต๋าครับ
ในร้านหนังสือ
ใช่ฮะ
แล้วเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นครับ
background นะครับก็ทำงานที่ร้านพี่เต๋าครับ drop เรียนมาซึ่งได้เจอฟ้าก็แบบเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันก็เลยรู้สึกว่า make friend เพื่อนกัน
การ
แล้วอะไรคือทำไมไม่ห้ามครับฟ้า
อาจจะเป็นพี่เต๋าทำไมไม่ห้าม
ไม่ห้ามใคร
ไม่ห้ามเขาไม่ห้ามเรา
อ๋อเราไม่ห้ามเองมันก็เลยเกิดขึ้น
ใช่
ว่าทำไมถึงไม่ห้าม
เราทำอะไรผิดอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมคือสองคนนี้ไม่ผิด
เออไม่รู้เรื่อง
ผิดที่เจ้าของ
แต่พี่เต๋าอะ
เลย
ร้าน
ทำไมไม่ห้าม
พี่ก็ไม่รู้ไงพี่ก็เลยไม่ห้าม
ห้ามอะไรล่ะ
พี่มา 11 โมงไงพี่ไม่ทันแล้วนี่มาถ่ายตั้งแต่8 โมงห้ามไม่ทันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเล่น MV ให้นะครับนี่เป็นเพลงแรกเลยนะที่พี่เต๋าเนี่ยไม่ได้เล่นเองปกติเพลงตัวเอง10 ปี 12 ปีที่ผ่านมาเล่นเองหมดปีนี้ขี้เกียจเล่น <laughs> ไม่ใช่ไวเกินแล้วก็เลยได้น้องๆมาเล่นขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
จากไม่คิดอะไร จากแค่เพื่อนทั่วไปจากแค่คนคุ้นเคย ก็เปลี่ยนเป็นรักเธอหมดใจ
สวัสดีค่ะ ชื่อพันธ์ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ปี 4 คณะนิเทศจุฬาค่ะ วันนี้มาเล่นเป็นนางเอกของเรื่องนี้
เอ้ยรีวิวหน่อยว่าวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้สนุก วันนี้กองแบบเรื่อยๆ ไม่ร้อนขนาดที่แบบจะตาย แบบชิลๆ
เนื้อเรื่องที่ได้เล่นบทที่ได้เล่นเงี้ยเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
คิดว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะเคยเจอ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องแบบการที่เราแอบชอบคนคนนึงแต่เขากลับไม่ได้คิดเหมือนกับเราอะไรอย่างเงี้ยคนเรามันก็ต้องเคยคิดไปเองบ้าง
กว่า จะ รู้ว่าเธอไม่รักก็ปล่อยให้ฉันเดินมาตั้งไกลทำไมไม่ห้ามฉันเอาไว้ในตอนที่ยังทำได้ทันต่อว่าฉันให้เจ็บวันนั้นก็ยังจะพอทำใจได้ง่ายกว่าไม่ต้องเสียเวลา ถ้าไม่รักไม่ควรปล่อยให้ นาน
กี้ถ่ายซีนอะไรไป
เหมือนนางเอกเราไปเรียนมหาลัยแล้วกลับมาอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่หลบทำไม ฉันจะกลับมาหาผู้ชายแต่ผู้ชายไม่อยู่แค่นั้นแหละ
ไม่ เตือน ว่าเราแค่เพื่อนกันเท่านั้น กลับทำ
นี้เป็นไงบ้างคะกองนี้
สนุกฮะสนุกเพลิดเพลินดีครับผมวันนี้ก็อากาศดีไม่ค่อยร้อนมากเพลงเพราะมากครับผมพี่เต๋าคือ joy สุดๆฮะบทกรนะครับก็เป็นเด็กสู้ชีวิตคนหนึ่งอะทำงานในร้านหนังสือร้านหนึ่งครับแล้วก็ได้เจอฟ้าที่เป็นแบบลูกค้าประจำได้ทำความรู้จักกันอายุไล่เลี่ยกันแล้วแบบกรไม่ได้เรียนต่อครับผมเลยทำให้แบบอยากทำความรู้จักอยาก make friend กับฟ้าครับผม
เธอก็คงคิดตรงกัน กว่าจะ รู้ว่าเธอไม่รักก็ปล่อยให้ฉันเดินมาตั้งไกลทำไมไม่ห้ามฉันเอาไว้ในตอนที่ยังทำได้ทันต่อว่าฉันให้เจ็บวันนั้นก็ยังจะพอทำใจได้ง่ายกว่าไม่ต้องเสียเวลา ถ้าไม่รักไม
ชื่ออะไรนะฟ้าฟ้าหรือฝน
่ควร ปล่อยให้นาน
แล้วพี่เต๋ารับบทเป็นอะไร
เป็นเท่าแก่ครับ เท่าแก่เนี้ย
โอเค ก่อนลืมอะไรเปล่าก่อนลืมอะไรเปล่า
ก็เลยเข้าใจไปเองว่าเธอก็คงคิดตรงกัน
นี่ครับขอบคุณร้าน Like Berry ด้วยนะครับผมที่เป็น Food Support นะครับให้มาเยอะมากเลยอ่ะผลไม้ปั่น30กว่าแก้วนะครับโหก็จะให้ผลไม้ให้กล้วยมาอีกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับร้านอยู่ตรงนี่เลยครับตรงข้ามท็อปนะครับ
ตัวใหญ่มาก
ได้กล้วยมาอีกแล้วนะครับโอ้โหขอบคุณมากนะครับอยู่ที่ตลาดนะครับเซฟเซ็นเตอร์นะครับร้านตรงนี้เลยนะครับ
เซฟอีเซฟอี ไปเข้าฉากจ้า
แต่งตัว ยังไม่ได้กินเลยขอกินก่อน
<laughs>
น้ำมะพร้าว หอม อร่อย
ประธานบริษัท
เนี่ยครับ นักศึกษาไม่
ประธานบริษัท
ดูซะก่อน
ขอบคุณโคเซ
เราอยู่ที่ญี่ปุ่น อย่างหนา
อันนี้คือคอลเลคชันของเมื่อวาน
ค่ะก็ฝาก MV ของพี่เต๋าด้วยนะคะทำไมไม่ห้ามค่ะ ฝากพันด้วย
ก็ขอฝากเพลงทำไมไม่ห้ามของพี่เต๋าด้วยนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับก็ <laughs> ขอ IG ขึ้นตรงไหนได้บ้างตรงนี้แล้วกัน <laughs> ขอฝาก IG ด้วยนะครับผมครับ
โอเคครับ
ขอบคุณคร
บ๊ายบัาย
บ
กว่าจะ รู้ว่าเธอไม่รักก็ปล่อยให้ฉันเดินมาตั้งไกลทำไมไม่ห้ามฉันเอาไว้ในตอนที่ยังทำได้ทันต่อว่าฉันให้เจ็บวันนั้นก็ยังจะพอทำใจได้ง่ายกว่าไม่ต้องเสียเวลา ถ้าไม่รักไม่ควรปล่อยให้นาน